พี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเลยเด้อ มื้อนี้สาวลาวพากิน ป๊า เจ้าเบิ่งได้เต็มกระโตกเลย นี่เลยจ้า แจ่วหมากเล่นเนาะ แซ่บๆ ตำเองเลยได้ ส่วนแนวอันกินกับเฮาก็เนาะ ก็สิมีไข่ทอดเด้อพี่น้อง ไข่ทอดก็คือไข่เจียวนะคะ แล้วก็หมากบวบ เห็นบ่หั่น หมากบวบลวกเนาะ สาวลาวเฮ็ดเองเลยมื้อนี้ค่ะ หมากบวบแล้วก็อิหยังแน่เนาะ ผักสลัดเด้อจ้า ผักสลัดเนาะ แล้วก็มีซี้นนำได้ ซี้นไก่ ข้อยก็เอาบังไว้ข้างๆ หมูปิ้งมื้อวานนี้เนาะ มื้อวานนี้เฮาเสียดาย เฮาเลยเก็บไว้ เฮาก็เอามาอุ่น แล้วก็หมากเล่นคือเก่านี่แซ่บๆ มา หอมป้อมด้วยนะคะ มาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกัน ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบอกขอบใจเนาะ จักเพิ่นได้ยินจักบ่ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตเว้าไทย เอ้ย ขออนุญาตเว้าไทยเด้อ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตาม ที่กดไลค์เนาะ และก็คอมเมนต์เฮาเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ ณ ที่ตรงนี้เด้อ อิหยังที่บ่สมมาพาควรเนาะ กะสาวลาวก็ขอโทษหลายๆ เด้อ เวลากินก็อาจสิเสียงดังเนาะ เสียงดังอาจสิบ่มีมารยาทจักหน่อยเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ทุกคนจ๋า เพราะว่าสาวลาวก็หยำยาก <laughs> เนื่องจากว่าใส่เหล็กดัดแข้วเนาะ ขออนุญาตหลายๆ เด้อนะคะ เนาะ โดยก็ขอขอบอกขอบใจเนาะ ขอบคุณนะคะ ทั้งใกล้ทั้งไกล ขอบคุณหลายๆ ขอบใจเด้อที่รับชมสาวลาวเนาะ กะสาวลาวกะแบบพ่อแม่พี่น้องกดให้เนาะ แล้วก็ติดตามก็ดีใจหลายเนาะ ก็ขอฝากไว้แหน่เด้อ ฝากสาวลาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อ อาจสิเว้าขัดๆ เนาะ โอ้ย บ่เว้าหลาย เจ้าสิสั่งข้อยกินข้าวกันนะ มา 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 ก็ขอให้พี่ๆ ทุกคนเนาะ ร่ำรวยเด้อ ข้อยก็จักสิเว้าแนวใดเนาะ ขอให้ปังๆ นะคะ พี่ๆ ทุกคนเลยที่รับชมเฮาเด้อ โดยเฮานำได้ สาธุ มากิน อังเกิมจ้า โดย กินข้าว ขออนุญาตติดไมค์ เว้าเทื่อกะได้ยินบ่ได้ยินเนาะ ไมค์กะ ข้าวเหนียวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มา สิบ่ได้อุ้มเอาอีกบ่กระติบนี่ มา กินแล้วเด้อ มา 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 ถ้วยก็สงสัยว่าพี่น้องสิ โอ้ย อีนางเนาะ ถ้วยเจ้าคือน้อยแท้ อู้ ข้อยเฮ็ดเองเลยได้มื้อเช้านี่ตำ หาเฮ็ดเองเลย แซ่บ นี่ บวบ พี่น้องลืมผักคะน้า นี่นำค่ะ แซ่บ หมากเล่น มีแต่หมากเล่นเนาะ แจ่วแบบบ้านๆ เฮาเนาะ ทุกคน สาวลาวจะเว้าให้ฟัง ตอนสาวลาวยังน้อยเนาะ แต่กี้เด้เนาะ แม่สาวลาวก็สิมักเฮ็ดแจ่วหมากเล่นเนาะ ตื่นมาแต่ดึกๆ เนาะ นี่ขออนุญาตเว้าอัน ถึงอดีตเฮาตอนยังน้อย มาก็ได้ ตอนยังน้อยหั้นนะ เฮาสิไปหาเก็บเห็ดเนาะ หาเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ แต่กี้เด้จ้ะ แม่เฮาก็สิมักห่อข้าว แล้วแม่ก็สิมักเฮ็ดแจ่วหมากเล่น ไปกับแม่สองคน หิวข้าว ไปกินข้าวอยู่ป่าทุกคนเอ้ย แซ่บ แซ่บ มีแต่แจ่วก็แซ่บอีหลี หาเห็ดหาหน่อไม้ ได้หลายก็มาขาย พอเฮากลับมาเที่ยงเนาะ เที่ยงวันค่ะ นี่ว่าถึงตอนสาวลาวยังน้อยเนาะ ตอน 5-6 ปีพุ้นนะ ประมาณ 12-13 ปีแล้วค่ะ อายุนะคะ มักไปหาเขียดหาหน่อไม้เนาะ กับแม่ ม่วน ยามกลางคืนก็ไปก้านเขียดทุกคนเนาะ ม่วนเนาะ อยู่บ้านเฮาเนาะ ซุมื้อนี้ก็ไปอยู่นะ ถ้ากลับเมือลาว ถ้ากลับจากทำงานเนาะ 2 ปี 3 ปีเฮากลับเทื่อ บรรยากาศ แซ่บ มาแล้ว แจ่วหมากเล่น ทอดไข่ ต้มดอกกระเจียวเนาะทุกคน แกงหน่อไม้ยามนี้แซ่บเด้ แกงหน่อไม้ยามแลงเนาะ ใส่เขียดน้อย ว่าแล้วก็อยากเด้ จักมื้อสาวลาวสิไปซื้อมาแกงสู่พี่สู่น้องกินเด้อ แกงเขียดน้อย แกงเขียดน้อยเนาะ หมกเขียด คนแซ่บ สาวลาวกินข้าวแล้วก็จะไปทำงานต่อเลยนะคะ ขออนุญาตเว้าไทยเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตเว้าอีสานเนาะพี่น้อง แข็ง อู้ เจ็บคอเด้อ กินข้าวเหนียวจนกรามใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ กินแล้วผิวงาม ผิวใส ผิวดีเพิ่นว่า นี่ หมากเล่น บ้านเฮาเอิ้นหมากเล่นเนาะ ภาษาไทยเรียกมะเขือเทศค่ะ จักเพิ่นเป็นพี่สาว บ่ได้เด้ เป็นโดยเฉพาะโตไผลาวเนาะทุกคน คลิปนี้เนาะ สาวลาวก็สิขออนุญาตก่อนเนาะ เนื่องจากว่าข้าวเหนียวสาวลาวเบิด <laughs> แต่ก็อิ่มแล้วล่ะเนาะ มันหมดจริงๆนะทุกคน มันเบิดอีหลี แต่ก็อิ่มแล้วล่ะเนาะ โดยก็ขอขอบอกขอบใจเด้อที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจเด้อ ก็ฝากติดตามสาวลาวนำแหน่เด้อค่ะ โดยขอบใจเด้อ ฝากติดตามนำแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนาะ หมู่เพื่อน เฮาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย สบายดี